อาคารเรียนครับ โรงเรียนสูงศรีธานีครับสามชั้นสิบแปดห้องเรียน วันนี้วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็กำลังดำเนินการ ข้างล่างไม่ได้ทุนโล่งนะครับอันนี้กำลังจะขึ้นชั้นหนึ่ง ก็ ไปถึงก็เทคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ชั้นหนึ่งก็ก่อเขาเรียกว่าก่อคานนะ ก็ทำพื้นก่อคานเสา เสาจากชั้นหนึ่งไปชั้นสอง ครับคานขึ้น อันนี้ก็เทพื้นชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งคือข้างบนนะครับ ก็ กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ ตรวจเอ่อตรวจรับการจ้างงานไปสองงวดนะครับ งวดหนึ่งงวดสอง ครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำงวดที่สามจ่ายตังค์ มีอะไรประมาณสิบงวดมั้งครับต้องไปเช็คอีกทีนะครับ ตามกำหนดก็จะแล้วประมาณเดือนกรกฎาคมหกห้า นะครับตามตามสัญญานะว่ามันมีที่ช่วงโควิดช่วงน้ำท่วมอะไรเนี่ย ก็ต้องยืดสัญญาให้เพราะว่ารัฐบาลถามปรับ ก็ดูข้อมูลอีกทีนะครับ ไม่แน่ใจ ครับสวัสดีครับ